สวัสดีครับ ผมดอนคิงคนหลังเขานะครับ นี้เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นของ อีกวันหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดู ที่ช้างเข้ามาเมื่อคืนนะครับ เข้ามาที่ข้างกระท่อมของผมนะครับ ที่เข้ามา กินหญ้าในป่ายาง ของผู้ใหญ่ชายนะครับ ก็ ที่ผมไล่ไปเมื่อคืนนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง ไปดู กันนะครับ พอดีผู้ใหญ่ชายแกมาตัดหญ้าพอดีเลยครับ นี่เป็นจุดที่เขากินนะครับ จุดที่เขากินเมื่อคืนนะครับ นี่ครับ ที่ผมมองครั้งแรกไม่เจอเขาเขาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเขาอยู่ตรงนี้ครับ มีรอยเขานี่คือกระท่อมผม ตรงนี้เองครับ แล้วพอผมเดินลงมาครับ เจอเขา เขาก็ตกใจเขาเดินมาตรงนี้ครับ นี่ครับ เดินมาตรงนี้ครับ รอย รอยเหยียบหญ้า ป่าหญ้าของผู้ใหญ่เขาครับ มาตรงนี้ครับ นี่ก็คือป่าอ้อยผมครับ ห่างกันแค่ยี่สิบ เมตรครับ ก็มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับ คือตรงนี้ผมเห็นเด่นชัดมากครับ ดูลักษณะรอยเขา ใหญ่มาก เนี่ยครับ เขาก็ข้ามมาตรงนี้ครับ ข้ามมาตรงนี้ ผมก็เดินอยู่ตรงนี้ครับ ริมป่าอ้อยผมครับ ตอนที่ผมถ่ายนะครับ แล้วเขาก็เดินมานี่ครับ เราไปดูกันครับ นี่ครับเดินมาในป่ายางของ ที่ติดกันนะครับ นี่ครับ ผมก็เดินอยู่ตรงป่าอ้อยผมนะครับ ผมเดินไล่เขาอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็เดินไป เนี่ยครับรอยเข้าไป รอยเขาเดินมานี้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากครับ มีงายาวสองข้าง ข้างละเป็นเมตรได้ครับ ที่ยาวออกมาครับ เขาเดินมาตรงนี้แหละครับ เดินมานี้ครับ นี่คือผมอยู่ตรงนี้ครับนี่ ผมอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมไล่เมื่อคืนนี้ครับ เขาก็เดินมานี่ครับ เราไปดูกันว่าตามไปดูครับว่า เขาจะข้ามตรงไหน ตรงที่ผมเห็นเขาเมื่อคืนนี้ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เนี่ยครับ ผมก็เดินตามรอยที่เขาเดินไปครับ นี่ครับ รอยที่เข้าไปครับ ผมก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ผมก็เดินตามเข้ามาตรงนี้ครับ ผมก็เดินตามมานี่ครับผมตามมานี่ครับ ช้างก็มาตรงนี้ครับเมื่อคืนนี้ นี่ครับดูรอยเข้าไปครับ รอยเขาดึงหญ้าตรงนี้ เดินมานี่ครับ เขาก็เดินมาตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ ไปริมนี้ไปครับลอยไป ผมก็อยู่ตรงนี้ครับ ผมห่างจากเขาไปประมาณยี่สิบเมตรครับ ผมก็อยู่ตรงนี้ตามเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้มันจะ เปียกชื้นหน่อยนะครับ ผมเห็นเขารู้สึกตัวช้าตรงนี้แหละครับ เนี่ยครับ ดินมันเปียกครับ พอเริ่มจะติดลมครับ ตรงนี้แหละที่ผมชะลอดูเขา มาตรงนี้ก็เริ่มจะติดลม นะครับ แต่ตรงนี้เห็นชัดเจนเลยว่าเขาหลมครับ เขาหลม เขาติดลมครับตรงนี้ เพราะผมเห็นเขาเดินช้ามากครับ เดินช้าแล้วผมก็อยู่ไม่ไกลเขานะครับ นี่นะครับเขาก็มาตรงนี้นะครับ นี่ก็คือป่าอ้อยผมตรงนั้นนะครับ ผมก็เดินคู่เคียงกับเขามา อยู่ประมาณห่างยี่สิบเมตรครับ เขาก็เดินตรงนี้ผมก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เขาเดินไปรู้สึกว่าตรงนี้เขาจะช้ามากครับ เพราะ เขาจะติดลมนะครับ เขาตัวใหญ่มาก ตรงนี้ผมเห็นเขาชัดเจนตรงนี้ครับ ตัวใหญ่มากครับ มีงาออกมาสองข้าง แล้วก็เดินมานี่ครับ พอผ่านจากตรงนั้นมา เขามาเจอป่ามันตรงนี้ครับ ตรงนี้จะไม่ไม่หลวมแล้วนะครับ ไม่จะมันก็จะเดินสบายแล้วครับ เขาก็จะมาตรงนี้ครับ อันนี้คือรอยเมื่อคืนนะครับ แต่อันนี้อาจจะเป็นรอยเมื่อก่อนคืนหนึ่งครับ นี่ครับ รอยเขาเดินไป เขาก็กินไปของเขาอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาเดินเร็วนะครับ โอ้ตรงนี้กินของเขาแทบทุกคืนนะครับเนี่ย ดูครับ มีรอยเมื่อคืนด้วยแล้วรอยก่อนหน้านี้ด้วยครับ ดูครับ ระเนระนาดไปเลยนะครับ นี่ครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาอยู่กันแบบนี้ครับ นี่ ไม่ใช่น้อยนะครับ หมดเยอะนะครับนี่ เป็นไร่ครับ เป็นไร่ นี่ครับ เขาก็ออกมาตรงนี้ เขามาทุกคืนครับ แต่พวกนี้เขาจะมีระบบสัญญาณบอกเหมือนผมทำเหมือนกันครับ แต่มันก็อาจจะพลาดได้ครับ บางทีมันขั้วมันเป็นสนิมมันก็ไม่ดังให้นะครับ เราต้องขยันมาดูมัน นี่คือรอยที่เขาเดินไปครับ ก็จะมีห้างนะครับ ที่เขามาเฝ้าป่ามันก็จะมีห้างอยู่ เขาก็อยู่ที่นี่กัน ทุกคืนนะครับ คือตรงนู้นก็เป็นป่าอ้อยของผมครับนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ติดกันที่ก็เป็นห้าง ที่เขามาคอยเฝ้าระวังเวลาทำนานะครับ นี่ครับรอยเขารอยเข้าไปเมื่อคืนนี้ครับ จะเป็นทางเดินที่เขาเดินบ่อยๆนะครับ เขาจะมาเดินทางเดิมที่เขาเคยเดินครับ เพราะเขารู้ว่าตรงไหนมันเป็นดินโหลมดินเปียกอย่างนี้ครับ เขาจะไม่ไปเขาจะจำได้ครับ แล้วเขาจะมาหยุดตรงนี้ครับเมื่อคืนเนี่ยครับ เขาจะหยุดอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือป่าละเมาะเล็กๆอยู่ตรงข้ามกับป่าตรงดิบนะครับ แล้วผมก็อยู่ตรงนั้นครับนะ ผมเดินมาอยู่ตรงนั้นครับ ผมไล่เขามาถึงตรงนี้ครับเนี่ย เขาก็เดินมาตรงนี้ข้ามมานี่ ตัวใหญ่ครับ ดูรอยครับ ดูรอย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะเคยเห็นอยู่ฝั่งตะวันออกด้วยครับ ตัวนี้ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็นตัวเดียวกันกับฝั่งตะวันออกนะครับ จะชื่อเจ้ารถเกาะครับตัวนี้ครับ นี่ผมอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเขาก็มาหยุดอยู่อยู่ตรงนี้ครับ พักหนึ่งครับ เขาก็เดินมา ตามนี้ไปเลยครับ แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นป่า ป่ารกทึบนะครับ ผมก็กลัว ผมก็พยายามออกห่างจากตรงนี้นะครับ ผมก็ไปโผล่อยู่ประมาณนู้นครับ ที่สุดป่ายางเลย ทางนี้คือทางที่เขาเดินประจำเลยครับ ที่เขาเดินออกจากป่ามาหากินในที่ชาวบ้านนะครับ เขาจะเดินตรงนี้ประจำเลยครับ นี่คือป่าดงดิบแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าขึ้นตรงไหนนะครับ ตรงนี้ครับ รอยอยู่ตรงนี้ครับ อาจจะ นี่รอยอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นไปนี่ครับ นี่ครับคือป่าดงดิบ นี่คือเป็นทางเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีคนเข้าไปแล้วแหละ เพราะว่าเขามีร่องกันช้างครับ นี่คือทางขึ้นลงของเขาครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยไหมครับ นะครับ เห็นรอยเขาไหมครับ เขาจะลงไปตรงนี้แหละครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งครับ คือตรงนี้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวลงเมื่อคืนที่ผมไล่มาครับ ที่ผมไล่มาที่เข้าไปในกระท่อมของผมนะครับ นี่ครับ เขาก็ลงไปอย่างนี้ครับ ลงไปอย่างนี้ครับ ปุ๊บ เขาก็ขึ้นไปเข้าไปในป่าครับ เข้าไปในป่า เมื่อคืนที่ผมบอกว่า เจอ เจอ ไฟเอ๊ะไฟเจอตาที่เขาสะท้อนแสงนะครับ เจอเขาอยู่ตรงนี้ครับ ผมเจอเขาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เขายืนอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมเห็นสายตาเขา แต่ผมอยู่ตรงนู้นครับ ห่างไปประมาณสี่สิบเมตรครับ ห่างไปประมาณสี่สิบเมตรครับ เนี่ยครับเขาอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาขึ้นมาจากที่ผมไล่มานะครับ ที่ผมไล่มาเขาเดินมานี่มานี่ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเขามายืนตรงนี้ ผมอยู่ตรงนั้นครับ ผมอยู่เลยโค้งไปหน่อยครับ แล้วก็จะส่องไฟมาตรงนี้ครับ เจอ ตาเขาครับสะท้อนแต่ไม่วาวเหมือนตา สัตว์อื่นนะครับ นี่ครับคือธรรมชาติที่บ้าน ที่สวน เป็นคูกันช้างแบบนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศ สดชื่นมาก ตอนเช้าครับ พาพี่น้องดู ธรรมชาติบ้านผมนะครับ นี่ครับเป็นคูกันช้างครับ เมื่อคืนนี้นะครับ นี่ครับ เขาเดินอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะถ้าเขาข้ามลงมาจากฝั่งนู้นนะครับ จากฝั่งในป่านู้นนะครับ เขาข้ามลงมาปุ๊บ เขาจะเดินตามคลองครับ เขาจะหาที่ที่มันไม่ชันนะครับ เขาจะขึ้นที่พอที่เขาจะขึ้นได้ เขาจะตะกายขึ้นมาครับ นะครับ ข้างล่างดูรอยครับ เมื่อคืนเนี่ย ตอนที่ผมนอนประมาณ ตีสี่ ผมลุกขึ้นมาดูครับ มาฟังเสียง เขาจะอยู่ตรงนี้นานมากครับ อยู่นานมาก ผมก็ได้ยินเสียงอยู่ตีสี่ตีห้าผมก็ได้ยินเสียง เขาอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่ว่าเขาขึ้นมาไม่ได้ครับ ขึ้นมาฝั่งนี้ไม่ได้ ฝั่งที่เป็น ไร่มันป่าอ้อยของผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ สังเกตดูรอยที่เขาเดิน คือรอยเมื่อคืนนี้เลยครับ ที่ผมได้ยินรอยเมื่อคืนนี้ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าเขาลงตรงไหนแล้วเขาเดินมาจากทางทิศทางไหน ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ นี่คือป่าธรรมชาติป่า ผืนป่า ที่บ้านเรานะครับ นี่ผมอยู่จุดนี้แหละครับ ตอนเมื่อคืนผมอยู่นี้ครับ ประมาณต้นดำๆนะครับ ต้นพะยิงนะครับ ผมอยู่ตรงนั้นครับแล้วช้างอยู่ตรงนี้ครับ ช้างอยู่ตรงโค้งนะครับ นี่ก็เป็นสระน้ำที่ผมเดินเมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวจะตามไปดูว่าช้างเขาลงตรงไหนเขาถึงได้เดินในคลองเนี่ยมาครับ เพราะเมื่อคืนผมมาไม่มีรอยครับ เมื่อคืนผมมาไล่ตัวนี้ไม่มีรอยครับ น่าจะเป็นรอยช่วงตีสี่ถึงตีห้านะครับ เดี๋ยวจะดูว่าใช่ครับ นี่เขาเดินในนี้จริง ๆ ครับ เขาเดินในร่องกันช้างจริง ๆ ครับ เขาเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาลงตรงไหน เขาออกจากป่าตรงไหน อ๋อ นี่ครับ นี่ครับคือจุดที่เขาลงที่เขาออกจากป่ามานะครับนะ นี่ครับ เนี่ยเขาออกจากป่ามาตรงนี้ครับ มาปุ๊บเขาก็มาลงตรงนี้ครับ ลง นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะมีต้นไม้บังผมก็ไม่กล้าไปกลัวตกครับมันชันครับ แล้วเขาจะเดินตามคลองไปโน้นครับ ไปขึ้นตรงที่ผมมาเมื่อกี้เนี่ยครับ แต่เขาขึ้นตอนไหนหรือขึ้นหรือไม่ขึ้นผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงอยู่แค่ตรงนี้ครับ แต่ด้านนี้ไม่มีมาครับ ไม่มีไม่มีเดินครับ แต่เป็นรอยรอยเก่าๆ มีกับจะเป็นรอยเก่าๆครับ ทางนี้ไม่มีเขาออกจากตรงนั้นแหละครับ แล้วเขาก็เดินไปตรงนู้นครับ นี่ครับ เมื่อคืนผมอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ แล้วช้างก็อยู่ตรงนั้นครับ เลยโค้งนั้นไปหน่อยครับ ไม่ไกลนะครับ ประมาณสี่สิบเมตรได้ครับ เนี่ยครับ ร่องรอยที่เขามาเมื่อคืนนะครับ มันเป็นป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากครับ ตรงนี้นะครับ ผมชอบครับ ผมชอบผมพยายามจะอยู่ตรงนี้ให้ได้ครับ นี่ก็คือป่าอ้อยผมเนี่ยครับ นี่เป็นสระที่ผมเดิน รอบสระเมื่อคืนที่ผมไล่ช้างจากหลังกระท่อมจากฝั่งนู้นนะครับ นี่คือฝั่งตะวันออกนะครับ ช้างเข้ามาจากฝั่งในบ้านนะครับ มาที่กระท่อมผม แล้วผมก็ไล่ เดินอ้อมป่าอ้อยมาตรงนี้ตรงนี้ครับ ตรงนี้อ้อมสระมามาตรงนี้ครับ ก็มาผูกคูกันช้างตรงนี้ไม่ไกลนะครับ ระยะทางก็ประมาณ ไม่ถึงสองร้อยเมตรนะครับ จากกระท่อมผมมาถึงตรงนี้ครับ ที่ไล่มาครับ เขาก็จะมาข้ามเข้าไปในป่าตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ต้องเดินไปอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ จากจุดที่ผมอยู่เนี่ยครับ จากกระท่อมผมเนี่ย เดินไปนู่นอีกประมาณห้าร้อยเมตร จะมีทางที่เขาขึ้นลงได้อีกครับ ตรงนั้นเลยที่เขาขึ้นลงบ่อย แล้วก็แต่ก็มีคนอยู่เหมือนกันครับ ก็ห่างจากผมประมาณสักสองร้อยเมตรครับ เขาก็อยู่เป็นที่ของตัวเองนะครับ กระรอกครับกระรอกกระรอกเยอะ กระรอกเยอะ ฝั่งนี้ไม่มาแล้ว ฝั่งนี้มันมีน้ำครับ ร่องมันลึกมีน้ำแฉะเขาไม่เดินครับ ก็จะมีรอยเป็นรอย วัวครับ รอยกระทิงนะครับวัวป่านะครับ จะมีรอยเดิน นานๆจะมีมาทีหนึ่งครับ ทางนี้ก็จะไม่มีมานะครับเพราะมันแฉะครับ ถ้าเขาข้ามมาฝั่งนี้ได้นะครับ ถ้าเขาข้ามมาฝั่งนี้ได้ ถ้าไม่มาฝั่งมามาตรงกับป่าอ้อยผม เขาก็มาช่องนี้ครับ มาปุ๊บเขาก็จะมาเดินมาเจอคันตรงนี้ครับ แล้วเขาก็ไม่สามารถลงตรงนี้ได้เลย เพราะถ้าเขาเดินมาเจอตรงตรงนี้ปุ๊บเขาก็ไม่สามารถลงตรงนี้ได้ นะครับ เขาก็ต้องเดินตามคันนี่แหละครับ ไปนู่นแหละครับ ไปตรงที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยครับ ต้องไปข้ามลงตรงนั้นครับ ก็ต้องผ่าน รัศมีไฟผม ทุกครั้งครับที่เขาไปครับ ถ้าเรา อดหลับอดนอนมาคอยนั่งดูเขาได้เห็นเราเห็นเขาทุกคืนแหละครับ นี่ครับ มาก็มาขี้ไว้ เดินไป ธรรมชาติบ้านผมสวยงามมากครับ นี่ก็เป็นห้างนะครับ ห้าง ของผู้ช่วย ซึ่ง ติดกับ ที่ติดกับป่าอ้อยผมนะครับ ของผู้ช่วยที่บ้านหนองเสม็ดนะครับ เขาก็มาเฝ้าอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่เขาจะมาทุกฤดูกาลที่เขาทำนานะครับ แต่ของผมที่มันอยู่สูงไปหน่อยหนึ่งมันจะทำนาไม่ค่อยได้ ผมเลยเอาอ้อยมาปลูกครับ ปลูกอ้อยครับ เราไปเดินไปดูไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะเห็นร่องรอยตรงนี้เพราะเมื่อคืนผมได้ยินเสียงตรงนี้ด้วยครับ ฝั่งทางนี้ครับแต่ คือ มันเป็นช่วงหักมุมครับผมไม่มั่นใจว่าเสียงอยู่ในป่าหรือเสียงอยู่ตรงข้างนอกฝั่งนี้ครับ แต่เมื่อคืนทั้งคืนเลยนะครับพอออกจากของผมตรงนี้ไป ก็ของผู้ใหญ่ฝั่งนู้นครับของผู้ใหญ่ยาวนะครับ ฝั่งนู้นครับเขาก็ไล่เสียงเขาไล่กัน ครับก็มีเจ้าหน้าที่ออกมาขับไล่ช่วยนะครับ โอ้โหกระแตครับกระแตเยอะมาก นก แต่วิ่งเลยครับเต็มเลยครับไก่ป่าเยอะครับแถวนี้ ลอยเข้ามากินเนี่ยครับลอยเข้ามากิน เม็ดจบกครับ ลอยกระแตกระรอกครับมากินเม็ดจบก ตรงนี้เป็นต้นจบกใหญ่ครับ ใหญ่มากครับตรงนี้จะมีเมื่อก่อนไม่มี ร่องน้ำตรงนี้นะครับพวกช้างพวก สัตว์ป่าก็จะมากินเม็ดจบกตรงนี้แหละครับ นี่นะครับระยะทางก็ไปอีก ไกลครับ เดี๋ยวให้ผมมีเวลาว่างครับผมจะมาทำคลิปให้พี่น้อง ได้เห็นว่า นี่ครับกระแตครับ ให้พี่น้องได้เห็นว่าจากบ้านผม มันจะเป็นภูกันช้างอย่างนี้ครับจากจากหมู่บ้านเลยครับ ยาวไปถึงไหนถึงไหนถึงไหนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้พี่น้องได้เห็นได้ดู ว่ามีจุดที่เขาขึ้นลงตรงไหนที่เขาข้ามได้ตรงไหนมั่ง จะทำให้พี่น้องได้ดูครับ ให้ผมมีเวลากว่านี้นะครับ สวยงามมากครับ สวยงามครับ ธรรมชาติบ้านเรา นี่ครับสังเกตดูตรงนี้ได้คือป่า ป่าจุดที่หัวมุมที่เป็นที่ของผมนะครับ เขาจะเย้ยเข้ามาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ไปหน่อยเดียวก็เป็นกระท่อมผมครับนี่ครับไม่ได้ไกลครับ ที่เขาเดินตาม ตามคันเนี่ยนะครับเวลาเขามาแล้วเขาเดินตามคันเนี่ย ถ้าผมนั่งอยู่บนกระท่อมของผมนะครับ ส่องไฟมา จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ เห็นชัดเจนเลยจะเห็นเขาเดินตรงนี้เลยครับ เมื่อคืนเสียงตรงนี้แหละครับ เสียงอยู่ตรงนี้ครับ หลายชั่วโมงมากครับ เขาก็อยากออกมาหากินนะครับ แต่ผมก็อยู่ตรงนี้ผมส่องไฟตลอดครับ เขาก็ไม่ออกมานะครับ เขาก็อยู่ตรงนี้ครับ เสียงเขาหักไม้ เหยียบไม้ดังมาก อยู่ตรงนี้ประมาณสักสามชั่วโมงได้ครับ ที่ผมได้ยินครับ ผมคอยฟังคอยระวังที่ได้ยินที่เขาอยู่นะครับ นี่ก็เป็นสระน้ำ สระน้ำที่ผมเดินเมื่อคืนฝั่ง ทางทิศเหนือของกระท่อมนะครับ เป็นสระน้ำ นี่ครับ ส่วนมากเขาก็จะมาอยู่บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้จะบ่อยที่สุดเลยครับ บริเวณที่ติดกับหัวที่ผมนี่คือที่เป็นหน้าฝนเราก็ทำนาครับ จากนี้ไปผมจะทำนา เป็นน้องๆเขามาทำด้วยครับ ทำยาวไปจนถึงกระท่อมครับ ถึงกระท่อมถึงป่าอ้อยนั่นแหละครับ จะเป็นนาครับ ตรงนี้ฝั่งฝั่งสระนี่ก็จะเป็นนาครับ เป็นนาทำนาปลูกข้าว แต่ตอนนี้มันเป็นเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ปลูกมันครับ คือให้เขามาปลูกเฉยๆครับ เราไม่มีเวลาทำให้เขาปลูกไป รอยผมเดินมาเมื่อคืนครับ เมื่อคืนผมเดินมาตรงนี้ครับ ผมขึ้นมานี่ แล้วผมไปเจอแววตาอยู่ตรงนั้นพอดีครับ ตรงนี้มันเป็นป่าทึบด้านล่างมันก็จะมีทางแบบนี้ครับ ด้านล่างมันจะมีทางแบบนี้ จะเป็นทางมาแบบนี้ ด้านบนมันจะเป็นร่องกันช้างครับ เสร็จแล้ว เราอยู่ข้างบนบางทีเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ครับ อันตรายครับจุดนี้ครับ ต้องระวังครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดอนคิงคนหลังเขาครับ สวัสดีครับ